Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Sādhu. Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ ahiṃsaṃ pharitānubhāvo sadā rakkhantu ti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā. Avikkhittacittā
แล้วรอบหลัง
Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
มีแก้ว
ไก่ยังก็ต้องเอาแก้วแล้ว ไก่ยังไม่เอา
Dhammassavanakālo ayambhadantā. สาธุ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ทีปะธูปะคันธมาลา ทิเน อัคคิทานัง ภวตุ ทักขิเณ กัตวา สิทธิสัพพวาโก อนันตติคุณสัมปันนัง สรณัง คโต ข้าพเจ้าจะขออาราธนาพระยาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช พระจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริพุทธามาตย์ นางนาคธรณี นางน้อยเมขลา ภูมิเทวดา อากาสาเทวดา รุกขเทวดา มเหสักขาเทวดา เทวดาเจ้าทั้งหล ย ขออัญเชิญมาสถานที่นี้ เพื่อเป็นพยานอนุโมทนาทานการกุศลให้แก่ข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าเดินจงกรมพรหมวิหาร มาถึงสถานที่นี้ก็เพื่อจะมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ให้แก่คุณแม่สำเนียง ยันสังกัด คุณวอด ซารา เบนดี้ แล้วก็นางทิพย์พรทิพย์ ยันสังกัด แล้วก็อมรรัตน์ ยันสังกัด แล้วก็เด็กชายอดตันหรืออดตินนะครับ ยันสังกัด ผู้ที่จะมาพึ่งพาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญก็ข้าเทอญ สาธุ Buddhaṃ vanditvā ข้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณัง Dhammaṃ vanditvā ข้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณัง Saṅghaṃ vanditvā ข้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณัง อันหนึ่งข้าพเจ้าจะขออาราธนาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า คุณบิดา คุณมารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณครูอุปัชฌายะ คุณพระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีบรยกต พระฤาษีกัสสปะ พระฤาษีไตรภพ พระฤาษีทัศมงคล ทั้งพระพิษณุราชสุทธิวิทยา ตลอดทั้งแม่นางธรณี พระเพลิง พระพาย พระอิศวร ที่เคารพ จงมาประดลบันดาลประสิทธิพรให้แก่ข้าพเจ้าจงทุกพระองค์เทอญ ขออนุญาตทุกท่านกล่าวตามผมนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā ฤกษ์งามยามดี พฤหัสชัยศรี สวัสดี สิทธิลาโภ Namo buddhāya. Dutiyampi itipi so bhagavā ฤกษ์งามยามดี พฤหัสชัยศรี สวัสดี สิทธิลาโภ Namo buddhāya. Tatiyampi itipi so bhagavā ฤกษ์งามยามดี พฤหัสชัยศรี สวัสดี สิทธิลาโภ Namo buddhāya. สาธุ นมัสการแม่ข้าพเจ้าจะขออาราธนาพระเจ้าทั้งห้าพระองค์อันทรงนามกร พระกุกุสัทโธ ภโก นาคมโน ปกัสสโป พ โคตโม พระศากยมุนี ศรีอริยเมตไตร ขอเดชะพระบารมีศรีสัพพัญญู ขออาราธนาพระองค์เจ้าเข้ามาช่วยปราบมารกุลีอสูรผีปีศาจ ราชทูตภูตร้ายเปรตอสุรกาย มายาโรคาอันตรายสารพัดอาวุธสิ่งทั้งหลาย ขอให้แคล้วคลาดพ้นจากอันตราย ขาดเคราะห์ไม่ขาด